มาลงนั่งดีๆ ความตั้งมั่น ด้วยสติเรียกว่าสัมมาสติ ความตั้งใจมั่นรู้เรียกว่าสัมมาสมาธิ สติรู้ตัว สติรู้ตัวสมาธิรู้พร้อม ให้เข้าใจว่าสตินี่เป็นมรรคของรูปเป็นมรรคของกาย เพื่อระลึกรู้รูปอยู่ตลอดเวลา สมาธิ รู้รอบ รอบหยัง รอบรู้กาย กายนอกกายใน กายในกายนั่นแหละสมาธิ คือฟังแล้วก็ให้ฟังฟังแล้วก็ให้รู้รู้แล้วก็ให้ว่างว่างแล้วก็ให้เสยซะ เพื่อจะให้เราก็ได้เข้าใจตัวเราเอง ไม่ให้ไปเข้าใจผู้อื่นไม่ให้ไปรู้ผู้อื่น เพื่อจะทำใจตัวเอง ให้เข้าใจในรูปขันธ์ตัวเอง ไม่ให้ไปยึดมั่นถือมั่น ตัวเองว่าตัวเองเป็น ตัวนั้นตัวนี้เป็นตัวรู้เป็นตัวอยู่เป็นตัวอาศัยเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่ เพื่อให้ว่างจาก ตัวเองเพื่อให้วางตัวเอง ตัวเองมีหลายตัวเองถ้าตัวเองผูกมัดว่าตัวเองนั้นเป็นตัวตนนั้นน่ะ มันหาประมาณไม่ได้ขันธ์ทั้งห้าอุปทานขันธ์ก็เป็นตัวเอง สัญญาเวทนาสังขารวิญญาณก็เป็นตัวเอง รูปก็เป็นตัวเองผู้รู้ก็เป็นตัวเอง สติสมาธิก็เป็นตัวเอง เพราะฉะนั้นตัวเองนั้นน่ะ คือให้รอบรู้รู้รอบคำว่ารอบรู้รู้รอบด้วยสติสมาธิเนี่ยคือให้รอบรู้รู้ตัวเองและวางตัวเอง เพื่อจะให้เข้าใจว่าตัวเองนั้นน่ะ ที่จริงตัวเองนั้นคือ ตัวเองคืออะไร ตัวเองเป็นตัวยังไง เป็นตัวยังไง ตัวเองรู้ยังไง ตัวเองคำว่าตัวเองนั้นน่ะตัวเองว่างว่างว่างจากตัวเองว่างยังไง คำว่าวางตัวเองวางยังไงในตัวเองอย่างนั้นน่ะ ก็ให้ยอได้เข้าใจในเหตุสิ่งเหล่านี้เพราะว่า สิ่งเหล่านี้น่ะ จะทำให้ตัวเองได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น เมื่อตัวเองเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วเนี่ย ตัวเองก็เข้าใจมากไปกว่านั้นอีกว่าให้ละตัวเอง ให้ละตัวเองให้มากขึ้น มากขึ้นหมายความว่าให้ละตัวเองให้ว่างจากตัวเองนั่นแหละ เมื่อมันว่างแล้วเนี่ย ก็ให้วางตัวเอง <laughs> ในความเห็นตัวเองในว่างตัวเองนี่แหละ อันนี้เป็นหน้าที่ของนักปฏิบัติ การตั้งมั่นอยู่กับสมถะเรียกว่าเป็นผู้รู้ตัวเองอยู่ สมาธิความตั้งมั่นเป็นผู้ละตัวเองอยู่ เนี่ยสติกับสมาธิเนี่ยมรรคสองมรรคเนี่ยมรรคสติมรรคสมาธิเนี่ยเป็นตัวรู้ เป็นตัวผ้ารู้ เป็นตัวผ้าละ เป็นตัวผ้าว่างเป็นตัวผ้าว่าง เพราะว่าทุกสิ่งอย่างนั้นน่ะมันไม่ใช่ตัวเอง ให้เข้าใจอย่างนี้เด้ ถ้าเจ้าไม่เข้าใจเนี่ยเจ้าก็จะหลงเข้าใจนี่แหละ ฟังดีๆนะ ถ้าเจ้าไม่เข้าใจเจ้าก็จะหลงว่าเจ้าเข้าใจนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
ดูดีๆดูดีๆ ทำความเห็นทำความรู้ทำความรู้ตัวเท่าพร้อมให้เข้าใจในความรู้ตัวเท่าพร้อม เพราะฉะนั้นน่ะ คำว่าตัวเองนั้นน่ะ หรือคำว่า ไม่ใช่ตัวเองนั้นน่ะหรือคำว่าการเกิดขึ้นตั้งอยู่ไปของตัวเองนั้นหรือความว่างวางเฉยอยู่กับตัวเองนั้นน่ะ มันเป็นเหตุเป็นผลอะไรต่ออะไร ประมวลการคือสืบเนื่องประเมินผลนั่นน่ะประเมินผลว่า เป็นยังไง เหตุมันเกิดแล้วต้องประมวลเหตุ เพื่อจะให้เข้าใจเหตุได้ประเมินเหตุในผลของการประเมินนะว่าประเมินแล้วรู้แล้วสิไปว่างแล้วบ่ได้เด้ต้องประเมินผลอีกเด้ ประเมินผลในเหตุอีกเพราะฉะนั้นให้เขาเข้าใจได้ลูกหลานให้เข้าใจ พอบ่ได้บ่อยเสือเด้พอบ่อยฟังซื่อๆให้พวกตัวนี้เข้าใจ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วให้ว่างใจเด้บ่ว่ายึดมั่นถือมั่นได้ความเห็นได้ความเข้าใจเด้ไอ้เพราะนั้นให้เข้าใจในความเข้าใจ หรือให้เหนือในสิ่งที่ความเข้าใจของพวกเจ้าเอง เอ้าอาสามีมันนะ
สาธุ
ยะถามลิวหาปูลาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปรณโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุ สาธุ สาธุ